ส่งของส่ง ร้านที่ห้ายังส่งไม่หมด ก็ต้องแวะซื้อ อุปกรณ์นะ แวะซื้อ แวะซื้อ ร้าน ร้านน้องปู นี่สั่งมาเรียบร้อย
ใช่
โอเค ร้านร้านวัตถุดิบของไอเบเกอรี่ ร้านน้องปูร้านน้องปู
ร้านเบเกอรี่ก็คือร้านเบเกอรี่
เออร้านน้อง ร้านน้องปูเนี่ย
ไม่มีแล้วไปถึงไหนแล้ว
อ้าวทำอะไรอย่างนั้นร้านก็ตั้มอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ทีพีไง
ร้านร้านทีพีทีพีเบเกอรี่นะ
ใช่แล้ว
มีให้เลือกสรรเยอะแยะครับเนี่ยผมมาเอาร้านนี้ประจำครับ เฮียเฮียเฮียตั้ม
ครับผม
เออเฮียตั้มนะมีฮะมี อย่าลืมติดตาม YouTube นะสนั่นนะเข้า YouTube แล้วสนั่น ดี ไอ วาย นะอ่าดูดูดูนะดูที่กดเลยตอนนี้กดเลย YouTube สนั่น ดี ไอ วาย ติดตามให้ด้วยถูกใจให้ด้วยอ่าเฮียตั้ม
เออ
เฮียตั้มมามาซื้ออุปกรณ์ที่นี่ประจำนะ
ชื่ออะไรนะ
ของใช้เกี่ยวกับเบเกอรี่ สนั่น ดี ไอ วาย
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ไทยครับ เอาง่ายๆ
ดี ไอ วาย นี่คือ
ดี ไอ วาย
ภาษา
D D เด็ก
ภาษาภาษาไทยนะ
D ไอไม่ไออังกฤษดิ ดี ไอ วาย อังกฤษ
อ๋อ ติดกันนะ
ครับ underscore underscore ทีหนึ่งก็ได้
ไปถึงนะ
อ่าดูดิ เฮียดูได้เต็มที่นะครับเออ อันนี้โปรโมทร้านเฮียตั้มนะ แม่สนั่น ดี ไอ วาย โอเคนั่นแหละครับกดถูกใจด้วยเฮียนะ
เนี่ยเหรอ
ครับแล้วก็ กดติดตาม้เอ้ยกดติดตามให้ด้วยมีตอนนี้เริ่มเริ่มลงเยอะแล้วฮะ
โอ ย
<coughs> เริ่มลงเยอะแล้ว มีหลายตัว
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
ติดตามถูกใจติดตามให้ด้วย โอ้ร้านอุปกรณ์นี้นะใครจะมาซื้ออุปกรณ์อะไร อะไรวัตถุดิบเบเกอรี่เนี่ยฮะวัตถุดิบเนาะ ยังมีกล่องฮะ กล่อง
ใส
B เออแต่ละไซส์
มันอยู่กล่องเค้ก
บี สาม กล่องเค้กนะโอ้โห เยอะแยะฮะเนี่ย ร้านนี้จะมาเอาตรงนี้ประจำฮะเพราะขี้เกียจวิ่งไปไกลที่นู่นนครปฐม มีหลายอย่างนะฮะ มะม่วงนะฮะมะม่วงก็สวย นี่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ฮะร้านนี้ประจำ
ของที่จัดไว้ได้แล้วครับ
อ่านี่จัดไว้เรียบร้อยนะฮะโอเค
ที่จัดไว้ได้แล้วครับ
อ่ะ เช็คเช็คเช็คของก่อน อ่ะมีมีแป้งไหมเฮียผมเปิดท้ายไปแล้ว
ไม่มี
อ่าไม่มีงั้นปิดท้าย
ครับ
เพราะมีขนมปังอยู่ เดี๋ยวปิดท้ายแป๊บนึกว่ามี
มีแค่นี้เหรอ
ไหนเอ่ย เช็คของก่อน มืดมืด เออ ดูยิงปลานะเฮีย ยิงปลาเพียบเลย
อ่ะมาดู ของที่สั่ง
มา
ของที่สั่งครับ สามสองหนึ่งเก้า
สามสองหนึ่งเก้าสอง
สองแล้วก็อะไรครับ
อ๋อถ้วยฟูดิ อ่ะ
แพงสองถุง
เข้าอะไรตรงนี้เลยทิป
อะไรนะ
ข้าวแพงสองถุง
หกอ๋อ
ข้าวแกงสองถุง
สามสองหนึ่งเก้า
อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็
กระดาษ
กระดาษนี่
ชมพูโอเค ตัวเหลือง
เหลืองอยู่นี่
เอ เอส พี
อยู่นี่
ผงฟู
ชมพูอยู่นี่
มาลิ
มาลิอยู่นี่
โอเค
สีชมพู
ชมพูขวดโอเค
เกล็ดเหลือง
เอเหลืองเอ
ตามสั่งครับ
แปดร้อยยี่สิบ ครับผมไปแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้ฉีกเลยนะเฮีย
ได้เลย
ร้าน ร้านเฮตั้มเฮตั้ม ใช้ไมค์ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้เทสดูเลย แปดร้อยเก้าสิบ ใช้ไมค์นะไม่รู้จะได้ยินเปล่าไม่รู้ แปดร้อยเก้าสิบ นะส่งขนมก็แวะ แวะเอ่อ จ่ายของไปด้วย แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แปด เก้า
แปดร้อย
แปดร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็ได้เฮีย ร้อยเก้าสิบ โอเค
ร้อยครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
โอ้ร้านเฮียตั้มใช่แล้ว อืม กาแฟนะฮะ โอ้เยอะฮะสินค้ามีให้เลือกเยอะร้านเฮียตั้ม อืมแต่ของร้านหล่อของร้านหล่อโสดของร้านหล่อโสด โอ้ย เอ้าโอ้เฮียยกเองเลยมา
ไหนอ่ะ
โอ้ย ลืมเลยมั้ยสั่งของก็ลืมเลย ไอ้ดันอันนั้นไปได้ครับดันไปข้างหน้า ดันเออนะ โอเค
อ่ะนี่เหรอได้
ไม่ได้ล่วงดิจะเหลือหรอ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตั้งขึ้นเลยอันตั้งขึ้นเออนะตั้งตั้งตะกร้าขึ้นเลยเนี่ย เออนะวางได้ตั้งตะกร้า ตั้งตะกร้าขึ้น ปกติอันนั้นมันไหลออกมาบังกันไง อันนู้นไหลมาบังกันเออตั้งขึ้นได้โอเค อ่ะ ขอบคุณครับ
ร้อยครับผม
เรียบร้อยร้านเฮียตั้ม
ได้ครับผม
เบเกอรี่ฮะอยู่สามข้อเผือก นะฮะ แวะซื้อของครับ เอออืมไปต่อครับ โอ้ย ไปกันต่อ จับตังแล้วก็ฉีดอย่างเดียวฮะโอ้โห จับตังก็ฉีดอย่างเดียว แวะซื้ออุปกรณ์ ซื้อวัตถุดิบ ร้าน เบเกอรี่เฮียตั้ม ร้านประจำ ไปต่อครับร้านที่ห้าขนมเลยอีกสองตะกร้า